พ่อมาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วหลวงพ่อวัดเนี้ย
อยู่สามสิบหกปี
สามสิบหกปี โบสถ์หลังนี้หลวงพ่อเป็นคนสร้างเอง
เป็นคนมาต่อเขาคนที่สอง
คนที่สองเขาแล้ว
อาจารย์
อดีตเจ้าวาด
ไม่เป็นเขาไม่ได้เป็นเจ้าวาดหรอกเขาเป็นพระมาผู้นำเฉย
อ๋อ
อาจารย์สุวรรณวัลลโภ
ครับ
เป็นคนมาทำ
ทำโบสถ์หลังนี้
วางศิลาฤกษ์
ครับ
ปีสองเจ็ด วันที่สอง กุมภาพันธ์
ครับ
แล้วก็ ส่วนหลวงพ่อนี่ก็มาบวช วันที่ อะไรนะ วันที่วันที่ ใกล้เข้าพรรษาปีนั้นมันเป็นเข้าพรรษาสองที่สองหนแปดสองหน
ครับ
บวชแล้วก็เข้าพรรษา
ครับ
แล้วก็ก็ปล่อยทิ้งให้เราดูแลวัด ให้เราก่อเติมไป
ตอนตอนนั้นสร้างสร้างไปถึงขนาดไหนแล้วพ่อกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
จน เขาขึ้นไปถึงหลังคาแล้วกัน แต่หน้าต่างยังไม่มา
ฮะ
ตอนนั้นก็ทำหน้าต่างทำ ทำประตูภาพเขียนเลยเนี่ย มาเขียนให้คนมาเขียนเอง
ครับ
ก็เพราะว่า ถ้าเอาช่าง ศิลป์มาเขียน มันเอาตารางเมตรละสี่พันห้า
โอ้โหฮะ
แล้วก็เลยจ้าง ช่างโนเนม
ครับ
มาทำ
อืม
แค่ แสน สามหมื่นกว่าบาทเอง
ครับ
ผิดกันลิบลับ อันนั้นมาเขียนต้องเป็นสองล้าน
อืม ครับ
แต่ของเราก็พอดูได้
พอดูได้นะ
ตัวใหญ่
หลวงพ่อทำทำเป็นเป็น ภาพบรรยายเรื่องอะไรหลวงพ่อ
อ๋อเรื่องสิบสอง เอ่อเรื่องพระพุทธเจ้านี่แหละ
ฮะ
ตั้งแต่เริ่มประสูติตรัสรู้มาเนี่ย
ครับ
ก็ ถ่ายไปข้างหน้าเปล่า
ครับ
ถ้ามีข้างหน้าด้วยว่า มีแม่นางธรณีบีบมวยผม
ครับ
มันมีพวก ต่างๆที่จะมาทำลายพระพุทธเจ้าไง
อ๋อ
แล้วแม่นางธรณีก็เลยบิดมวยผมลงมา ก็เลยน้ำท่วมมันหมด
ฮะ
มันก็เลยหนีกันไปหมด
ครับ
แล้วก็ อยู่มานี่ก็ สามสิบหกปี
อืม
แต่ไม่ได้อยู่วัดทั้งหมดเราไปเที่ยวสั่งวัดนู้นวัดนี้ไปทั่วหมด
ครับหลวงพ่อสร้างมากี่วัดแล้วเนี่ย
สามวัด
สามวัดมีวัดอะไรบ้างพ่อ
มีวัดคลองทองหลาง
คลองทองหลางอยู่ที่
อยู่ที่สะพานหิน
สะพานหินพิจิตร
จังหวัดพิจิตร
ครับแล้วก็
แล้วก็มาหลังที่สอง วัดหนองยาง
วัดหนองยาง
อยู่ตำบลพญาเย็นอำเภอปากช่อง
ครับ
ก็สร้างเสร็จแล้วตอนนี้เป็นโบสถ์มหาอุด
ครับ
ก็ ปีหน้าหรือปี หกห้าไม่รู้ว่าจะฝังลูกนิมิต ก็ขอคนเชิญคนต่างประเทศ
ครับ
มาช่วยฝังด้วยกันแล้วกัน
ครับ
มาตัดลูกนิมิตกัน
ฮะ หลวงพ่อเท่ากับหลวงพ่อสร้างวัดมาแล้วสามวัดอุโบสถนะนะ
ตามวัด
โบสถ์
ตอนนี้กำลังจะ ลงเจดีย์กำลังที่เห็นอยู่นั่น
ลงเจดีย์นะฮะในโบสถ์นี่หลวงพ่อเป็นเป็นพระพุทธรูปหลวงพ่อนำมาจากไหนฮะหรือว่าสั่งช่างเขาทำ
อ๋อนี่หล่อ
หรอ
หล่อที่โรงหล่อที่ อะไรอะ โรงหล่ออยู่อะไรรู้ลืมอะ
ฮะ
จำไม่ได้
ครับ
แล้วก็ที่พระที่เห็นเยอะๆเนี่ย
ฮะ
ก็เอามาถวายกันทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็เห็นโบสถ์ใหญ่
ฮะ
แล้วก็อยากเข้าโบสถ์กันก็เลยมาถวาย
เอาเอามาถวาย
ก็เลยให้เข้าไป
พระประธานเป็นปางอะไรหลวงพ่อ
บาง
ประธานพร
ประธานพร
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าดีดน้ำมนต์ก็ได้นะครับพ่อ
ดีน้ำมนต์
ดีดน้ำมนต์ก็ได้
มีมีมีทำทำพระกิ่งดีน้ำมนต์ก็มี
ฮะ
อ่า
อืมอัน
ยังเหลืออยู่ประมาณสัก ไม่ถึงยี่สิบองค์
ความศักดิ์สิทธิ์เขาเด่นทางด้านไหนอ่ะพ่อ
ก็เป็นเป็นเมตตาเป็นอะไร ไอ้ไอ้เหนียวไม่เหนียวอ่ะ
อ๋อฮะเป็นเมตตา
เหนียวไม่ชอบเหนียวไม่ชอบแต่จอนชอบเมตตา
เมตตานะฮะ
อ่า
เมตตามหานิยม
เมตตามหานิยม
องค์นี้ใหญ่นะหลวงพ่อ
ใหญ่ ละเก้าสิบเก้านิ้ว
เก้าสิบเก้านิ้ว
แต่ว่า พระเก้าสิบเก้านิ้วเนี่ยเขาไม่ให้สร้าง
อ่ะฮะ
มีแปะกงก็ แม่กวนอิมลงมาบอกว่า ถามแม่กวนอิมว่าดีไหมดี พอบอกว่าดีโอ้ยขนลุกเว้ย
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ แปะกงกระโดดลงมาบอกไม่เอาไม่เอา อยู่ยากเจ้าวาดอยู่แล้วยาก ต้องเอาร้อยขึ้นไป
อืม
แล้วองค์เนี่ยประวัติมันร้ายแรงพอสมควร
ครับ
อาจารย์สุวรรณวรรณโพ
ฮะ
ตกลงมาหักห้าท่อน
ตกลงมา
องค์เนี่ยตกห้าท่อน
องค์นี้ตกลงมาหักห้าท่อน
อ่าไม่ใช่พระหักนะคนขาหัก
โอ้คนขาหักห้าท่อนเลย
ห้าท่อนข้อมือ บั้นเอว
อืม
โอ้ปีตอนนั้น ท่านบอกว่าท่านยศพระขึ้นโบสถ์เนี่ยท่านบอกว่า ลูกศิษย์จะโดนหวยกันลูกศิษย์ก็มากันแน่นวัดหมด เสร็จแล้วแล้วมามันเอาขึ้นไม่ได้ มันหนัก
ห้า ห้าท่อนนี่เป็นของใครหักนะฮะเจ้าวาด
ของของอาจารย์สุวรรณวรรณโพ
อาจารย์สุวรรณประธานสงฆ์ตอนนั้นน่ะนะ
ประธานสงฆ์ประธานสงฆ์
หักห้าท่อนหล่นลงมาเหรอฮะตกลงมา
ตกลงมาตรงนั้นหนึ่ง
อ๋อ
ข้างบนนั่นแหละ
โอ้สูงด้วยนะ
ตอนเอาพระขึ้นเนี่ย
เอาพระขึ้น
ตอนนั้นมันยังไม่มีไม่มีอะไรรองรับหรอก
อ่ะฮะ
ทำสองคน
ครับ
อาจารย์สุวรรณก็ทำเขาเรียกเรามาทำ
อ๋อ
ตอนนั้นบวชยังใหม่ๆอยู่
อ๋อ
แล้วเขายกขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม อู้น้ำหนักหนักมากนะพ่อนะ
สามสองตันครึ่ง
อ้าวแล้วใช้กี่คนนะฮะ
ใช้ลอกชัก
อ๋อลอกชัก
เพราะว่ามันตอนนั้นมันเอา เคนเอาอะไรเข้ามาไม่ได้แล้วมัน
ครับครับ
มันปิดประตูไปทำประตูไว้หมดแล้ว
อ่าฮะฮะ
ก็เลยตกอาฆาตทอน
อืม
ไปรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล เบาโลที่ชนไอ้ที่กรุงเทพ
ครับ
ตรงสะพานควาย
ครับ
ยี่สิบสี่วัน
อืม
ลูกศิษย์ท่านรวยทั้งนั้นนี่
ทำไมทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะหลวงพ่อ พอจะ
เขาเขาเขาบอกว่าเขาสันนิษฐานว่า ทำพระไม่ถูกก็ไอ้นั่น ไม่ถูกก็ ธรรมเนียมเขาอะ
อ๋อธรรมเนียมปฏิบัติ
ของของแต่ไทยเราไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่ว่า แบะโกงมันเป็นผู้รู้ยังไงไม่รู้เราไม่รู้หรอก
ครับ
มันบอกว่าต้องเอา ร้อยขึ้น
ลอยขึ้น อืม
แล้วก็ได้ไปสร้างองค์อย่างเนี้ย องค์หนึ่ง
อืม
ที่วัด อะไรวะ วัดเทวรูปทรงธรรม
ครับ
องค์นั้นสร้างล้านล้านสอง
แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อแก้แก้เคล็ดยังไงหลวงพ่อ
ไม่แก้
ไม่แก้แล้วแล้ว
เราถือเราถือว่าเราไม่ได้สร้าง
อ่าฮะ
เราเป็นคนมาอยู่เฉย
แล้วปรับยังไงฮะ
ๆก็ไม่ปรับอะไรทั้งนั้นเนี่ย
เราก็
ก็ไหว้พระแค่ก็ไหว้แค่ธรรมดา
ไหว้ธรรมดา
ก็เราก็รู้ว่ารูปของพระพุทธเจ้า
อ่าฮะ อืมแล้วคนที่มาส่วนใหญ่เขาก็เคยได้สัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่านนะพ่อ
ก็มีอยู่
ฮะ
แล้วก็มีหลวงพ่อเหลืออีกองค์เห็นไหมล่ะ
ฮะหลวงพ่อเหลือ
หลวงพ่อเหลืออยู่นู้น
อ๋ออยู่ทางนู้น ฮะ
อันนั้นปั้น ที่นี่แหละ
อืม
ก็เอาพอแค่หัวเป่าคอแล้วกัน
ครับ
จะเล่าประวัติทั้งหมดก็วันนี้ทั้งวันก็เล่าไม่หมดหรอก
เอา เอาเอาตรงนี้หน่อยหลวงพ่อล่าสุดเนี่ย
มันยาว
ที่เทเนี่ย
อ๋อเจดี
เจดี
เจดี
ครับ
พระเจดีย์ศรีพรหมบุญยฤทธิ์
ครับ
พระเจดีย์ ศรีพรหมบุญยฤทธิ์
ครับ
ใช้เนื้อที่หนึ่งงาน
ฮะ
มีเสาทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบสองต้น
ครับ
แต่ส่วนที่เราหาเป็นเสาเอกยาว
ฮะ
สิบเก้าเมตร
ครับ
เพราะมันสูงยี่สิบเอ็ดเมตร
ครับ
ก็เราหาแค่ ห้าหมื่นเท่านั้นแหละ
ครับ
ต้นละ
ฮะ
แล้วก็ต้นบริวาร สูงสามเมตร ห้าสิบห้า
ครับ ครับ
สามหมื่นบาท
อืม
ก็เชิญญาติโยมจากประเทศ ช่วยหน่อยกันแล้วกัน
ครับ
ทางเจดีย์
ครับ
เอาไว้เป็นสถานที่ ของพระพุทธเจ้า
อืม
เป็นพุทธบูชาธรรมบูชา สังฆบูชาของเขาแล้วแหละ
ครับ
ตามธรรมเนียมประเพณีที่เขาสร้างสร้างกันทั่วไป
ครับ
ไม่ได้สร้างให้ใครอยู่
อืม
สร้างให้พระธาตุ
หลวงพ่อถามถามหน่อยไอ้ดงพญาเย็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงหลวงพ่อ
อ๋อก่อนนู้นเป็นดงพญาไฟ
ดงพญาไฟ
ดงพญาไฟ
ก่อนมาเป็นดงพญาเย็น
ใช่
ทำไมถึงได้เป็นดงพญาไฟหลวงพ่อ
พญาไฟนี่ก็ว่ามีผู้ก่อการร้าย
อ๋อ
แล้วก็พวกที่ผ่านไปผ่านมาพวก ชาวอีสานมาทำมาหากิน
อืม
ก็มาตายกันที่นี่ตอนสมัยก่อนนู้น
ครับ
หมอมันไม่มี
ครับ
เป็นไข้
อ๋อ
เป็นไข้อะไรเรียกลักศาสตร์เป็นไข้ ไทฟอยด์อะไรไม่รู้
แล้วก็ตายกันเยอะเลย
ตายตายกันเยอะ
แล้วแล้วพวกพวกสิงสาราสัตว์ดุๆอ่ะหลวงพ่อ
โอ้ยังมีอยู่ช้างเสือ
ยังมี อ่ะฮะ
แล้วมันเป็นสีอ่า ตรงนี้มันเป็นสีแดง
อ๋อ
ตอนฉันมาอยู่นี่มันใกล้เป็นสีนั่นแล้ว
อืม
จะเป็นสีเหลืองแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ฉันมาบวชปีนั้นแล้วก็ รู้สึกว่าปี ปีห้าร้อยเท่าไหร่ เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นดงพญาเย็น
อ๋อเป็นจากจากไฟเป็นเย็น
ไฟเป็นเย็น
หลวงพ่อตรงเนี้ยจิตเอ่อจุดที่หลวงพ่ออยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นพื้นที่อาถรรพ์อาถรรพ์ไหมหลวงพ่อฮะ
ก็อาถรรพ์พอสมควร
ครับ
เพราะตรงนี้เป็นแดนของพระนเรศวรมาพักทัพ
อ๋อฮะ อืม
มาพักทัพ
อืม
แล้วก็มีมี ผ่านไปผ่านมาที่จะไปเมืองละแวก
ครับ
มาพักอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้มันมีถ้ำแต่ว่ามันเป็นถ้ำน้ำน้ำอยู่
พักอยู่นะ มีถ้ำอืม ถ้ำน้ำเยอะไหมหลวงพ่อถ้ำ
อืมไม่นั่นแล้วก็ เห็นอาจารย์สุวรรณแกบอกว่าใต้เนี่ย เป็นถ้ำทั้งนั้นแหละ
อ๋อ ใต้โบสถ์
แก แกเป็นคนที่ได้ ฌานได้ญาณนะนะ
ครับ
แกก็แก นั่งสมาธิแล้วแกบอกว่าแกเห็นน่ะ แหวนเขาเรียกธรรมรงค์ใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่าตอนที่ พระนเรศวรอาบน้ำถอดธรรมรงค์ไป แล้วลืม
ครับ
แกบอกว่าหินหนีบไปแล้ว
อืม
ท่านว่างั้นนะฉันไม่รู้เองอ่ะ
ครับ ฮะ
แต่ฉันรู้เองแล้วป่านนี้ก็เหาะได้แล้ว
<laughs> ใต้ด้านด้านใต้โบสถ์นี่ก็เป็นถ้ำนะพ่อนะ
เป็นธรรม
อืม
โบสถ์หลังนี้ไม่มีเข็มสักต้นเลย
ไม่มีเข็ม
ไม่มี
ฮะ
ระเบิดเอาหินออก
อ๋อ
แล้วก็เอาหินมาปูใหม่
อ๋อฮะ
ทำให้เรียบร้อยแล้วถึงทำคาน
ครับ อืม
เหมือนกับตาจรกำลังสร้างเจดีย์
ครับ
ไม่ได้ตอกเข็มมาตอกไม่ได้
ครับมันเป็นหินทั้งนั้นเลย
มีแต่ มีแต่หิน
อืมมีแต่หิน
มีแต่หิน
ฮะ อืม
แล้วฝากไปถึงสมหมายด้วยแล้วกัน
ครับ
ยังไงก็มาช่วยพ่อหน่อยแล้วกัน
ครับ อืม
ช่วยมากช่วยน้อยก็มาช่วยแล้วกัน
ครับ อะไร
ต้องถ่ายฉันอยู่บนนู้น
อ๋อ
ฉันต้องถ่ายไปตรงนี้เนี่ยกำลังแสงตะวันน่ะ เดี๋ยวตรงเนี้ยบันไดอ่ะแต่ต้นมะม่วงตรงนี้ตาย
บันไดอยู่ตรงนี้หลวงพ่อ
บันไดขึ้น นะ
บันไดอยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งนี้เราจะไปฝั่งไหน อยู่ดูนี่ ฉันให้สมหมายตรงนู้นนะ ตรงนี้ของนายพลเยอะ
อ๋อ
เขามีคนจองหมดแล้ว
อ๋อ
มีคนจองหมดแล้วเหรอ
ไอ้ไอ้เสาบริวารยังไม่มี มันมีเสาเนี่ยสิบหกต้นนี่ต้นหนึ่งนี่ต้นหนึ่งนู่นต้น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 
เขาเป็นเจ้าภาพต้นละเท่าไหร่ของพ่อเสา
ห้าหมื่น
ห้าห้าหมื่นมีกี่ต้นน่ะ
ห้าหมื่นมีสิบหกต้น
มีสิบหกต้นมีเจ้าภาพกี่กี่กี่คนละ
ได้มาประมาณนึกหกต้นได้แล้ว
เหลืออีกกี่ต้นพ่อ
หกต้นก็เลยสิบไป
เหลืออีกสิบต้น
เออ
ต้นละห้าหมื่น
ห้าหมื่น
แล้วเสาบริวารน่ะ
สามวันสามสิบหกต้น ต้นละสามหมื่นบาท
สามสิบหกต้นต้นละสามหมื่นบาท
เออ
ใครจะมาเป็นเจ้าเจ้าภาพก็มาที่วัด
ก็มาได้จองได้จองทางอากาศมาก็ได้
มา อ๋อมาหาหลวงพ่อจรนี่แหละที่นี่
เออ โอเค
ฮะ
ได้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  พระพรหมไฟไม่ติด น้อยเปิดไฟพรหมไหมอะ เปิดไฟพระพรหมหน่อย
อันนี้ฐานเสร็จแล้วหลวงพ่อ
เทพวกเนี้ย
ฐาน ฐานเทพรุ่งนี้
เทพวกเนี้ยเสร็จหมดเลย
อ๋อ
แล้วนี่ได้ขึ้นเสาแล้ว
ขึ้นเสา
เดี๋ยวเดี๋ยวดูใครใครมีศรัทธาก็ เชิญหมดทั้งประเทศไทย
อ๋อ
คนละบาทสองบาทก็เอาอยู่ดี
อืม
ไปนู้น เดี๋ยวท้ายกลับก่อนครับผม
อ๋อฮะ
เดี๋ยวใส่ใส่พระพรหมพระพรหม
โหหลวงพ่อผอมอยู่บนนู้นเลยนี่หว่า
ระวังระเบิด ไฟไฟติดไหม
ติดหลวงพ่อ
เออไม่สว่างเลยว่ะ ก็ขอเชิญญาติโยมทั้งหลาย ที่ใจบุญทั้งหลายเนี่ยเรามาช่วยกันสร้าง บารมีสร้างพระเจดีย์ศรีพรหมบุญฤทธิ์ เป็นที่ประดิษฐานของธาตุพระพุทธเจ้า มีคนเขาเอามาถวายไว้แล้ว หรือใครมีจะเอามาให้อีกก็ได้
อืม
ขอเชิญทุกคน
ครับ
ทั้งในและนอกประเทศ
ครับ
แล้วก็ขอญาติโยมทั้งหลายที่มาทำร่วมบุญร่วมกุศลกับการสร้าง พระเจดีย์ศรีพรหมยฤทธิ์นี้ ก็ขอให้โยมมีความสุข ทุกขณะจงประสบแต่ชัยชนะมารทุกสมัยจงประสบแต่พรสวรรค์อันเกรียงไกรด้วยคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกธาตุจงมารวมเป็นตบะเดชะส่งผลให้คณะท่านญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมบริจาคทุกๆคนมีความสุขความเจริญตลอดกาลและนานเทอญ